ฝันเห็นกาต้มน้ำร้อน ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยดี หากหนักใจเรื่องใดก็ตาม ควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษา สุขภาพจิตใจไม่ค่อยดีนัก ผ่อนคลายบ้าง ช่วงนี้โชคลาภก็พอหาได้จากที่ไกลตัว ความรัก คนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่า ยังไม่เจอคนที่โดนใจ คงต้องใจเย็นอย่างที่โบราณท่านว่าไว้ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ระวังจะแอบชอบคนมีเจ้าของ และก็อาจทำให้คนที่แอบชอบคุณเกิดความไม่พอใจ และเกิดการขัดแย้งกันได้ อย่าเล่นหูเล่นตากับใครเขาเข้าละเพราะจะมีสัมพันธ์เกินเลย ดวงการเงินการงาน ระวังการกระทำสิ่งมิชอบจากลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมงาน ที่พาให้เราลำบากไปด้วย คนทำธุรกิจอิสระจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้า แต่ระวังจะมีคนคิดอยากจะก๊อปปี้งานในแบบของคุณ ภาระรับผิดชอบในหน้าที่การงานทำให้จำต้องสละแผนการพักผ่อนกระทันหัน เลขนำโชค สี่ ห้า แปด ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ